อืม อืม สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจันทร์บ้านนาเนาะกับมื้อนี้กะ มาอันนี้พี่น้อง ติดติดเตา สิปิ้งหนูเนาะปิ้งหนูนามื้อนี้พี่น้อง จุดแก๊สก่อน ไฟกำลังติด ติดเตาติดถ่านพี่น้องสิปิ้งหนู โอเค หอนหอน นึ่งข้าวก่อนพี่น้อง แกรบปิดไว้เนาะพี่น้อง นี่เขาก็มาติดเตาถ่านเขาต่อ โอเคเนาะพี่น้องเขาก็รอให้ไฟมันเป็นถ่านกากาแล้วก็จังมาปิ้งหนูกันเนาะรอติดตามมึงเด้อ คัดเล็กก่อนพี่น้อง เวลาปิ้งมันจังบ่ดำเนาะว่าเมื่อกี้เขาเอาไปเผาอันนั้นนี่ไปเผาถ่าน เราต้องล้างก่อนเนาะ ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง โอ้ยหอนหอน เคาะถ่านกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก้อนใหญ่หลายเดี๋ยวมันสิไฟแห้งหลายเดี๋ยวหนูมันสิไหม้ก่อนสุกเนาะ เราต้องปิ้งใจเย็นๆนี่ก็ดนเลยได้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปนี่เป็นเดือนเลย กามาเฮ็ดคลิปเทื่อนี้ก็อย่าลืมเนาะเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์หน่อยเด้อ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับปีกหนูนาเลยนี่ยังไงตอน แม่ อย่าขี้งเซยเลย โอเค ปิ้งเฮ็ดก็เนาะพี่น้อง เพราะว่าสิได้เฮ็ดไว้เฮ็ดแจ่ว แจ่วป่นเห็ดเฟืองเนาะพี่น้อง อุ้ย ว้าย หิวข้าวอะพี่น้อง มาก่อน ข้าวไอ้ขึ้นเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องหนึ่งข้าวกินเองเนาะ สิบข้าว มุมไว้ ว้าย ต้นหอมสุกแล้ว ใหม่แล้วเนี่ย พี่น้องตอนนี้ก็สาวจันกำลังมา มาสวนเนาะสิมาเก็บมะเขือไปจี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวจันสิมารีวิวสวนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ก็ อ่าเฮ็ดคลิปอ่าปิ้งหนูนาเนาะแต่ว่าสิเฮ็ดแจ่วเฮ็ดเฟืองนำก็เลยว่ามาเก็บมะเขือเนาะพี่น้อง นี่ก็คือสวน เก็บมะเขือไปจี้ก่อนพี่น้อง ปลูกเองเลยพี่น้องปลูกไว้กินเนาะพอได้กินอยู่พี่น้องเลยช่วงนี้ก็หน้าฝนผักก็งามแน่เนาะ โอ้ยเฮียซ้ำ อืม โอเคนี่เนาะพี่น้อง เนาะ สวนหมักถั่วพูนี่พี่น้องไปกลับบ้านกัน สุกเลยเนาะพี่น้องเขาก็เอาออก หมักเพชรเฮา อุ้ยหอมหอมอุ้ย ก็ เฮาสิมาปิ้งหนูบัดนี้เนาะพี่น้อง หนูเฮา สาวจันทร์บ่ได้ถ่ายตอนคั่วไว้เนาะมันหลายโตหลายพี่น้อง เดี๋ยวหอมหอม อืม นี่อุ้ย น้ำก่อน คั่วเองได้หนูนี่ก็ดิ อุ้ยร้อนว่ะ อืมเมื่อทางนี้ลงก่อน มันเป็นความตัวใหญ่พี่น้อง ฮันนี่ <laughs> มันใหม่มันใหม่นะพี่น้องสาวจันก็เลยเอาหนังมันออกเนาะมันท้อนคนมาไว้มันมัน มันตัวใหญ่แต่ก็มันหลายโตหน่อยเนาะ ก็เลย เอาหนังมันออก ตัวนี้หันได้หนังมันอยู่หน่อยหนึ่ง เผาเนาะเผาหนูแล้วก็มามักมักไว้ปิ้งแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมันค่ำแล้วก็ฝนตกหน่อยเนาะมื้อนี้ก็สาวจันหยุดงานบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้วันจันทร์หยุดหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีโอกาสเนาะ มีเวลาก็มาถ่ายคลิปพี่น้อง โอเคนี่ก็เก็บไว้เนาะตัวหนึ่ง มันติดเล็กปีกเนาะพี่น้อง อุ้ยไอ้ยะ อืมใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมๆเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าสิตำมักทั่วแต่แต่ว่า รถกับข้าวบ่มาเนาะบ่มีมักทั่วมา นี่เฮีย พี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเนาะแจ่วเฮ็ดเฟืองกันดิ ป่นเฮ็ดเฟืองพี่น้องตอนใหญ่ขนาดตำบ่แหลก กินกับหน่อไม้ ประจันสิกินหน่อยหนึงแล้วพี่น้องมื้อนี้ อืม เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ อืม โอ้ข้าวกับฮ้อนพี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะพี่น้อง ป้าพี่น้องคาหนู หอมหอมเลยพี่น้องอุ้ยนี่ โอ้ยหิวข้าวอยู่มือสั่น อืมพี่น้อง อืม ปิ้งหนูนาพี่น้องเอ้ย สาวจันเนี่ยกินมันเนาะ กินมาทุกอย่าง อืม มันใหม่อ่ะ อืมแซ่บเลยพี่น้อง มาอยู่ไทยได้กินหนูเชยพี่น้องเอ้ย อืม อืมเห็ดเฟืองหอมพี่น้องเอ้ย อืม มือดำเลย เอาอีกก่อน เอาอีกก่อนครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยฮ้อนฮ้อน หนูกับใหม่มันเฮ็ด ป้า <laughs> หนูใหม่ มันจะกิน เอาตัวนี้เลยเว้ย โอ้ยห่อนเด้ มันคือห่อนแท้วะ มาแต่ซีโร่น้ำมันนี่ อืม โอ้ย มาพี่น้อง มาทางนี้ดีกว่า ซีนมันนี่ อืม อืม อืมพี่น้อง อืม ซีนมันต้องหอมเลยนะพี่น้อง อืม แซ่บ หลายปีเนาะไม่ได้กินหนูพี่น้องเลย คุยหมักเพชรใส่ก่อน หมักเพชรพี่น้อง อืม เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย เอาอีกสักคำเนาะ อืม มาเพชรไปเลยปะเนี่ย พี่น้อง ซีน ยั่วๆ <laughs> ว้าว อืม อืม มันหอนพี่น้องเอ้ย อืม มันได้ห่วงงามได้พี่น้องเอ้ย กินแบบคนบ้านนอกอะนะ ผู้ใดกินข้าวอยู่กะ ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ อืม ตับหนูเนาะผู้ใดทับแบบผู้ใดบ่กินหนูกะ ขอโทษนำเนาะแต่ชาวจันทร์น่ะกินกินทุกอย่าง แม้แต่ข้างโคกพี่น้องเอ้ยกระป๋อมกินหมด บ่เลือกเนาะ คนกินง่ายๆ อืม อืม อืมหนูค่ะ แซ่บลิ้นน้องเลย อืม ก็น้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขออนุญาตไปกินต่ออีกพี่น้องแซ่บหลายเนาะถ้ากินดนแล้วพี่น้องก็จะกินข้าวคือดนให้เนาะ ก็ฝากกับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวจันทร์เด้อสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีหนู <laughs> สบายดีเนาะบ๊ายบาย